สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ครับเคยผ่าชิ้นบอนแล้วเอาไปเพาะแล้วก็งอกออกมาบ่เหมือนต้นแม่ต้นเก่าอะครับ แปลกเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้นะครับจะพามาดูต้นบอนสี ที่ตอนเราผ่าหัวออกมาแล้ว จะมีลักษณะที่ แปลกแตกต่างออกไปจากต้นแม่นะครับ ซึ่งภาษาบอนเขาเรียกว่าการแผลงนะครับ แผลงนี่ก็หมายถึงการกลายพันธุ์นะครับ การกลายพันธุ์นี้เวลาเรา ไปผ่าหัวของบอนสีนะครับ หัวบอนสีนั้น 100% จะไม่ได้ออกมาเหมือนต้นแม่ 100% นะครับ มันอาจจะมี แหลมออกมานะครับ เป็นบางต้นที่มีลักษณะ แปลกแตกต่างออกไปนะครับ เขาเรียกว่าการแผลงนะครับ อันนี้ต้นบอนหมูนี้ผมก็ ผ่าหัวหมดเลยนะครับ อันนี้ได้ตามต้นแม่เลยนะครับ แต่มันจะมีอยู่หลายๆต้นนะครับ ที่มันแปลกออกไปเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อันนี้เพชรพันล้านนะครับ ลักษณะของเพชรพันล้านเนี่ยใบจะเขียวๆนะครับ แล้วก็มีเส้นต่างๆเนี่ยกระดูก ต่างๆเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือได้ตามตรงลักษณะของต้นแม่นะครับ แต่ มันจะมีบางต้นที่ ผ่าออกมาแล้ว จะได้ประมาณนี้ มันขาวหมดเลยนะครับต่างๆมันขาวหมดเลย มันไม่ได้ขาวเฉพาะไอ้เส้นกระดูกมันครับ ส่วนอันนี้มาแบบ คนละครึ่งเลยนะครับ <laughs> อย่างใดก็มีนะครับ อันนี้ นี่แล้วก็ต้นนี่ก็ อันนี้ก็ขาว ครับ ถ้าต้นน้อยๆเนี่ย ปกติต้นน้อยๆนะครับ มันจะเขียวๆนี้ นะครับ เขียวๆแล้วก็ต่างๆเป็นขาว แต่ถ้าว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าตอนมันใหญ่ตั้ง เส้นขาวๆเนี่ย มันก็จะขาวๆนะครับ แต่ว่าต่างๆนี่มันจะเขียว เอ้ย มันจะแดงนะครับ มันจะมี จุดแดงๆออกมานะครับ คล้ายๆฮกหลงเลย นะครับ แล้วก็ตามขอบข้างมันจะเป็นเขียวนะครับ อันนี้คือเพชรพันล้านนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเวลาผ่าออกมาแล้ว มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ต่างๆนี่มันจะขาว มันต่อขอบข้างมันจะเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าต้นมันใหญ่แล้วเนี่ยของผมมีต้นใหญ่ต้นหนึ่ง มันจะออกมาแบบ นี่ครับ ต่างๆขาวนะครับ แล้วก็มีจุดแดงๆน้อยเดียว แล้วก็ปลายนี่มันก็แดงไปเหี่ยนะครับ แล้วก็ อันที่มันควรจะแดงมันก็ขาว <laughs> อันที่ควรจะเขียวมันก็แดงนะครับ อันนี้คือของว่ามันกลายพันธุ์ไปหน่อยนะครับ เนี่ยปลายมันแดงไปเลย นะครับ อันนี้มันเกิดได้นะครับ เกิดได้เฉพาะ การผ่าหัว แล้วก็การเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ในการกลายพันธุ์นี้นะฮะ การแผลงนะครับ เขาเรียกว่าการแผลงนะครับ มันก็งามไปแหมอย่างนึ่งนะครับ ถ้าคนชอบบอนเนี่ย มันก็ได้ลุ้นออกมา <laughs> เวลาเอาผ่าบอนมันก็จะได้ลุ้นออกมาว่า มันจะเหมือนต้นแม่ก่อ แต่ส่วนมากก็จะเหมือนต้นแม่นะครับ ยกเว้นว่าถ้าเอาไปเพาะเมล็ดนะครับ การเพาะเมล็ดเนี่ยมันจะได้บ่เหมือนต้นแม่นะครับ มันจะไปคนละตี้คนละตางกันเลย แต่ว่าถ้าผ่าชิ้นบอนเนี่ย มันจะออกมาลักษณะคล้ายๆ กับต้นแม่ของมันนะฮะ แต่ว่ามันจะมีแหลมอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนมากนะครับ การกลายพันธุ์นี้จะได้การกลายพันธุ์แบบยีนด้อยมาครับ ส่วนมากจะบ่งาม บ่งามไปกว่าต้นแม่นะครับ แต่มันจะมีเป็นบางต้นนะครับ ที่ได้งามกว่าต้นแม่นะครับ แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับ มีส่วนน้อยที่ได้งามกว่าต้นแม่ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะได้บ่งาม <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้ว่างามหรือว่าบ่งามไปกว่าเก่านะครับ เพชรพันล้านผมก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับ มีต้นเนี้ย <laughs> ก็ถือว่างามไปแหมอย่างเนาะ เนี่ย อันตี้หันได้แหมชัดๆ นึ่งก็คือการกลายพันธุ์ของไอ้ชายชลนะครับ ชายชลเนี่ย ถ้ามันเป๋นชายชลแต๊ๆ เนี่ย ต้นน้อยๆ มันก็เริ่มแดงนะครับ มันเป๋นบอนป้ายเนาะ ต้นน้อยๆ มันก็เริ่มแดงละ แต่ว่าถ้ามันถึงขนาดว่าต้นใหญ่แล้วมันยังบ่แดงเนี่ย แสดงว่ามันคงบ่แดงแล้วแหละ มันคือกลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต๋อนก่อนจะซื้อนะ ดูดีๆ ว่า เออ มันแดงแล้วก่อ ถ้ามันบ่แดงเตื้อก็บ่อยากหื้อเอาไปลุ้นคนเดียวตี้บ้านเนาะ บางเตื้อมันอาจจะบ่แดงแหมเลยนะครับ อันตี้ต้นดังๆ แหมต้นนึ่งก็คือนางไหมนะครับ นางไหมกับพระนครนะครับ พระนครนี่ก็แผลงมาจากไอ้นางไหมนะครับ ก็ได้ไปแหมอย่างนึ่ง ถ้ามันแผลงนัก ก็สามารถตี้เอาไปจดจื้อใหม่ได้เลยนะครับ แต่อันนี้มันแผลง บ่น่าจะนักนะ มันแผลงน้อยเดียวนะ มันก็คืองามของมันไปอะเนาะ เฮาก็จะเลี้ยงของมันไปเรื่อยๆ นะฮะ ก็คาดว่าไอ้ต้นหมู่นี้ก็คงจะเหมือนกั๋นนะครับ ก็งามไปแหมอย่างเนาะ ผมบ่แน่ใจ๋ว่า ถ้ามันแผลงแล้วเนี่ย วันนึ่ง พอมันใหญ่ขึ้นมาแหม หรือว่าเฮาผ่าไปเรื่อยๆ มันจะมีโอกาสกลับมาเป๋นต้นเหมือนเก่าก่อ ต้นแม่นะครับ งามเหมือนกั๋นนะครับ บอนสี ถ้าใครชอบก็หามาเลี้ยงเลยครับ เอามาเพาะคนเดียวนะครับ มีความสุขอยู่กับก๋านอยู่ต้นไม้เฮาช่วงนี้นะครับ โควิดนัก บ่ได้ออกไปตางใดก็อยู่กับต้นไม้ไปนะครับ มีความสุขสำหรับคนรักต้นไม้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดู เข้ามาติดตาม เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ